วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งเราจึงลอยชายหญิงสนุกจริงๆวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วให้มาลำวง ลำวงมันลอยกระทง ลำวงมันลอยกระทงมันจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจใหญ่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  สวัสดีวันลอยกระทงคุณผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ก็อยู่กับผม DakieGamer แล้วก็ อยู่ในวันลอยกระทงนะวันลอยกระทงแห่งชาตินะครับโอเค แมงมุมอย่าเสือกเฮ้ยอย่าเสือกอย่าเสือกโอเค นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันลอยกระทงนะฮะโอเค วันนี้นะครับ ผม DakieGamer ครับก็ไม่ได้ไปไหนนะก็ ว่าจะไปลอยกระทงก็ขี้เกียจไปก็เลยลอยในเกมแล้วกัน ลอยกระทงในเกมนะฮะ ก็กระทงนี้ก็เป็นกระทงที่ผมทำขึ้นมาเพิ่งจะเสร็จหมาดๆนะฮะวันนี้ก็เป็นวันเพ็ญเดือนสิบสองนะ พระจันทร์ก็ไม่ค่อยจะเต็มดวงเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็สำหรับลอยกระทงปีนี้นะก็ขอให้คุณผู้ชม ทุกๆคนทุกๆท่านนะฮะ มีแต่ความสุขนะครับก็ขอให้มีความสุขคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะฮะก็ไปลอยกระทงกันนะครับลอยความทุกข์ความโศกนะครับลอยสิ่งที่ไม่ดีให้หายไปกับสายน้ำนะครับแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ ให้ดียิ่งขึ้นนะฮะก็ขออวยพรให้ทุกๆคนโชคดีกันในวันลอยกระทงนะฮะก็ ก็โอเค นะครับ การลอยกระทงนี้ก็เป็น พิธีที่ทำขึ้นเพื่อขอขมา ขอขมา แม่น้ำนะครับขอขมาพระแม่คงคานะฮะ เกิดเอ่อเริ่มทำมาในเมื่อสมัย เอ่อเมื่อสมัย สุโขทัยนะครับโดย จำไม่ได้ว่าเป็นนางสนมหรือเออเป็นนางสนมนางหนึ่งครับที่ชื่อนางนพมาศนะได้ทำกระทงอันแรกขึ้นมาแล้วให้ ใครสักคนนี่แหละจำไม่ได้นะฮะ ก็เลยเกิดเป็น วันลอยกระทงนะแล้วก็มีการประกวดนางนพมาศในวันลอยกระทงนะนพมาศนี่ก็จะเป็นชื่อของ สนมของ กษัตริย์ในช่วงสุโขทัยอะไรสักอย่างนะผมก็จำไม่ได้นะฮะก็โอเคครับ part นี้เราก็ไม่มีอะไรนะเราก็มาลอยกระทงกันนะตอนนี้ก็เช้าแล้ว ก็ไม่เป็นไรครับลอยกระทงคนเดียวไม่มีคู่ <laughs> ลอยกระทงคนเดียวไม่เป็นไรครับลอยคนเดียวแล้วก็ ถ้าลอยคนเดียวแล้วก็อธิษฐานให้คนที่เรารักนะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ อธิษฐานให้ พ่อแม่ญาติพี่น้องให้แฟนให้ใครก็ตามที่เรารักนะ ถ้าเราลอยคนเดียว ถ้าไม่มีคู่อะไรยังไงนะฮะ ก็ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ลอยคนเดียวนะฮะ ก็ไม่รู้จะไป ขี้เกียจไปอ่ะ ก็เลยลอยในเกมแล้วกันนะฮะ โอเคครับ part นี้ก็ขอเพียงเท่านี้กันนะ ก็สุขสันต์วันลอยกระทงทุกๆคนนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะฮะ แล้วเจอกัน Creeper อืม สวัสดี เอ้ยเอ้ยอยา อืม โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กระทง สวยงามที่สุดในปฐพีแล้ว บ๊ายบายฮะ